ครับต้นที่3นะครับผมเดี๋ยวก็ ครับตัดใบเหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวผมตัดใบก่อนนะครับเห็นโครงสร้างดีๆตัดใบเพื่อให้เห็นรายละเอียดนะครับตัดพลาดแล้วก็ ต้องรอกันใหม่อีกนะฮะ <laughs> นะครับ ครับแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมขอตัดก่อนนะครับ ต้นต่อไปนะครับผมทรงเอ็นชายครับเรามาดูนะครับว่าคัดยังไงเนาะ การคัดกิ่งก็ปกตินะครับคัดเหมือนเดิมครับกิ่งหลักกิ่งรองนะครับ นะครับกิ่งแรกกันเลยนะครับไปไวนะครับผม ครับ เชือกตัดนะครับกิ่งที่ไม่เอาตัดเลยครับ นะครับ เดี๋ยว ที่ไม่เอาเราตัดออกก่อนนะครับ อย่างเงี้ยใต้กิ่งครับตัดทิ้ง นะครับ กิ่งเยอะนะครับตัดออกครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาคัดทีละกิ่งนะครับ กิ่งมันเยอะ โอเคนะครับ ดูกิ่งแรกนะครับผมนี่นะครับกิ่งแรกนะครับ ก็แตกมาเยอะนะครับ ตัดข้างล่างออกก่อนครับนี่ครับ ส่วนตัวผมนะครับไม่ชอบกิ่งบนนะครับอันนี้กิ่งบนนะครับแตกข้างบนนะครับนี่ก็แตกข้างบนนะตัดทิ้งครับผม เก็บไว้แค่นี้นะครับผม ตัวนี้กิ่งหลักตัวนี้เป็นกิ่งรองตัดกิ่งรองก่อนโอเคนะครับชัดเจนนะครับต้นนี้ ดูกิ่งฝั่งนี้นะครับผม กิ่งนี้โตนะครับ โตไม่มีประโยชน์นะครับ ดูสิครับโตพุ่งขึ้นบนนะครับตัดทิ้งนะครับอย่าเสียดายครับเอากิ่งเล็กไปเล่นนะครับมันเกินขนาดแล้ว นะครับผม นะฮะ นี่ฮะ กิ่งเล็กไปเล่นนะครับ ดูดีนะครับนี่ครับ กิ่งรองอันนี้อยู่ไกลไปนะครับ อันนี้กิ่งรองที่อยู่ด้านหน้านะครับมันก็จะบังอย่างนี้เราจะไม่เห็น ท้องกิ่งเลยครับเราก็ตัดออกเปิดก่อนดีกว่า <laughs> นะครับ เปิดเอาไว้นะครับ ครับผม เหลือสองกิ่งนี้นะครับผม เก็บนะครับอันนี้มันอยู่ อันนี้เป็นกิ่งรองนะครับ ตัดเบรกไว้นะครับ แต่สองกิ่งแค่นี้นะครับ ครับมาดูกิ่งบนกิ่งนี้นะครับ มาดูกิ่งบนนะครับกิ่งบนก็โตเยอะนะครับ อันนี้บังครับตัดออกก่อน บวมนะครับ กิ่งฝั่งนี้ ครับกิ่งใหญ่ๆตัดออกก่อนนะครับอย่าเก็บกิ่งใหญ่นะครับเก็บกิ่งเล็กนะครับผมนะครับตัดทิ้ง ครับอย่าไปเสียดายนะครับผมตัดทิ้งนะฮะ กิ่งมันใหญ่มันจะทำให้กิ่งบวมนะครับ จะทำให้โครงสร้างกิ่งเราเสียด้วยนะครับ ต้องมาตัดเล่นใหม่เสียเวลาเราอีก นะครับ นี่ โอเค นะครับ นี่ครับผมนะ ดูกิ่งนี้เราได้3กิ่งเลยนะฮะ กิ่งรองครบนะครับ นี่ครับ กิ่งรองกิ่งรองและกิ่งหลักโอเคนะครับผม ตัดกิ่งรองเอาไว้ครับนี่ฮะ ปล่อยกิ่งหลักเนี่ยให้โตก่อนโอเคครับนี่นะครับ มาดูก่อนกิ่งนี้บ้าง กิ่งนี้นะครับนี่ กิ่งบนตัดออกก่อนนะครับ กิ่งล่างเอาออกครับก็เหลือไว้แค่นี้2กิ่งนะครับนี่ เหลือ2กิ่งนะครับ โอเคนะครับผมไปต่อนะครับกิ่งนี้ก็ คัดอันนี้เป็นกิ่งหน้านะครับนี่กิ่งหน้า นะครับกิ่งหน้าอันกิ่งนี้ไม่จำเป็นนะครับทิ้งอยู่ตรงข้ามกันครับ ทิ้งครับผม นะครับ กิ่งหน้ากิ่งหลังโอเค ลวดสูงไปนะครับกิ่งนี้โอเคครับ แกะลวดนะครับผมจะตัด ครับเอากิ่งนี้เป็นกิ่งเมนนะครับ ตรงนี้จะบวมครับตัดทิ้ง ขนาดเกิน ครับผมเหลือแค่นี้นะฮะ อันนี้นะครับยาวไปนะครับ เราต้องตัดตรงนี้นะครับขนาดเต้ากิ่งใช้ได้แล้ว ตัดตรงนี้นะก่อนครับ ตอนนั้นกิ่งมันเล็กนะครับกิ่งนี้ ผมเลี้ยงเอาไว้ ครับผม ประมาณนี้นะครับให้แตกกิ่ง ครับ จะได้กิ่งสร้างกิ่งรายละเอียดกิ่งหลักนะครับจะได้ ตรงนี้เราจะ แตกออกมาแล้วก็ดึงเป็นกิ่งหลักกับกิ่งรองไว้นะครับ ตอนนั้นกิ่งมัน ไม่โต ปล่อยเอาไว้ก่อนนะครับ เล็กไม่เอานะครับ ก็ต้องตัดนะครับ ให้เมียนโตนะครับ ตัดไปตัดมาเลยนิดเดียว ครับผม ตรงนี้ บวมแล้วตัดทิ้งครับผม ไม่สวยครับต้องตัด โตไวก็ไม่ดีนะครับนี่ นะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับผมไปเข้าลวดนะครับครับเดี๋ยวมาเข้าลวดกันนะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับผม ก็ ลวดเอาไว้นะครับ ไปไวๆเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ กดลงครับ กดลงแล้วยกขึ้นโอเคครับ แล้วก็ เข้ากิ่ง กิ่งรองก็ใช้เบอร์เล็กนะครับ 2.5 อันนี้เบอร์2นะครับเนี่ย เบอร์2เข้ากิ่ง รองครับ ครับผม ยกขึ้นนะครับเสร็จเรียบร้อยครับ ต่อกันเลยนะครับกิ่งต่อไปนะครับ กิ่งนี้มันเล็กนะครับผมใช้เบอร์2เข้าคู่เลยนะครับ แค่นี้ครับคล้องไว้ก่อนนะครับผม โอเค หลังนี้เข้าคู่ได้เลยนะครับผม เข้าคู่ก็ได้นะครับเพราะว่า กิ่งยังเล็ก ถ้ากิ่งใหญ่เราก็ต้อง ฝาก เพื่อยึดลวดนะครับมันจะได้ นี่ฮะ เรียบร้อยครับอย่างนี้ครับผม นี่ครับ แล้วเข้าลวดมีหลายเทคนิคนะครับแล้วแต่ปรับใช้เอานะครับผมนี่ อันนี้ผมเข้าคู่ไปเลยนะครับ ครับ ครับประมาณนี้นะครับ ครับตอนนี้ ก็ อย่างนี้เบรกกิ่งสักหน่อยนะครับ เบรกกิ่งสักหน่อยครับ กิ่งมันบวมครับ ดูเจ้ากิ่งหลักนะครับนี่กิ่งหลักนะครับ กิ่งหลัก โอเค มีสองกิ่ง ประมาณนี้นะครับผม จะมาดู ทีนะครับนี่ฮะ อันนี้กิ่งหน้านะครับ กิ่งหลักเอ็นนิดนึงครับโอเคเอ็นมาหน้านิดนึงนะครับผมปล่อยให้โตไปนะครับ กิ่งอื่นก็ประมาณนี้นะครับ ครับเรียบร้อยครับต้นนี้ครับผมนี่หมุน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  ก็ประมาณนี้แหละครับผม ครับทรงเอ็นชายนะครับต้นนี้นะครับผม ครับผมยอดเขาจะอยู่ประมาณตรงนี้ครับ กดลงนะครับนี่ครับ นะครับ กิ่ง รองอยู่ด้านหลังนะครับเนี่ยดูครับเป็นการเปิด หน้าไม้ตรงนี้ให้เราโฟกัสเห็นส่วนตรงนี้นะครับผม จบกันไปกับกิ่ง นี่ครับกับทรง เอ็นชายนะครับผมครับ เดี๋ยวไปต่อต้นอื่นเลยนะครับผม มาต้นสุดท้ายกันแล้วนะครับผม ครับ ทรงครับต้นสุดท้ายครับตัดใบก่อนนะครับผม ครับตัดใบเหมือนเดิมครับผม ครับ ครับตัดใบแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาคัดกิ่งกันเนาะ โอเคเดี๋ยวมาคัดกิ่งกัน คุมสักนิดเพื่อจะได้เห็นชัดๆนะครับ ขอคุมนิดหน่อย กิ่งนี้ก่อนนะครับกิ่งด้านล่างตัดทิ้งนะครับ เล็ก นี่ กิ่งนี้อยู่ด้านบนนะครับอยู่บนกิ่งตัดทิ้งนะครับ โอเคครับกิ่งนี้เราได้ เนี่ยนะ ได้กิ่งรองนะครับ2กิ่งเลยนะครับ ตัดออกกิ่งเดียวได้2กิ่งเลยครับ ก็ตัดเลย ตัดกิ่งรองนะครับนี่ก็ตัดกิ่งรองครับผม อันนี้กิ่งเมนเก็บไว้เหมือนเดิมครับผม เรามาดู ตรงนี้นะครับผม กิ่งนี้อยู่ด้านบนนะครับ ดูดีๆ เนี่ย ตัดทิ้งครับไม่เอาครับ เลือกไว้2กิ่งนะครับ กิ่งกลางตัดทิ้งนะครับเล็กนะ เล็กไป เก็บไว้2กิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้กิ่งรองครับตัดนะครับอันนี้เก็บไว้ก่อนครับผม เดี๋ยวเข้าลวดเสร็จแล้วก็มันเลือกหลังนะครับ กิ่งล่าง เนี่ยตัดทิ้งครับ กิ่งบนตัดทิ้งครับผม เก็บไว้2กิ่งนะครับผม นี่ครับ นี่เป็นกิ่งเมนไป ต่อมานะครับผมดูกิ่งนี้นะ นี่มี 3-4 กิ่งเลยครับผม เป็นเยอะมากครับกิ่งกลางออกก่อนนะครับ ตัดทิ้งนะครับผม ก็เลือกเล่นครับดูหน้าไม้ฝั่งนู้นนะครับ ต่อไปนี้ครับ ตัดกิ่งนี้ทิ้งนะครับครับ ก็ เอาไว้2กิ่งเหมือนเดิมนะครับนี่กิ่งรองครับตัดนะฮะตัดกิ่งรองก่อน ครับ โอเค มาดูกิ่งนี้ นะครับดูกิ่งนี้นะครับนี่ กิ่งนี้เยอะมากกิ่งด้านบนนะครับตัดทิ้งครับอยู่ด้านบนครับผม เล็กๆตัดออกก่อนนะครับมีเลือกเยอะเลยครับกิ่งนี้ นะครับดูฮะ ผม เลือกกิ่งนี้เป็นเมนแล้วกันครับกิ่งนี้ตัดทิ้งเนี่ย ยาวไป ครับประมาณนี้ ครับ ได้กิ่งรอง2กิ่งนะครับอันนี้เป็นกิ่งเมน นะครับ เบรกกิ่งรองไว้นี่ฮะ ตัดไว้ ปล่อยกิ่งเมนนะครับ แตกออกมาเยอะแยะนะครับผม ตัดอันบนทิ้งก่อนไปเลยนะครับผม ครับผม เก็บไว้2กิ่งก็พอนะครับผม ผมเลือกเก็บ2กิ่งนี้กิ่งนี้ไม่แข็งแรงนะครับตัดทิ้ง เก็บไว้2นะครับผมดูกิ่งนี้ กิ่งล่างไม่เอานะครับตัดทิ้งนะครับ กิ่งบนไม่เอาครับตัดทิ้งเก็บไว้2กิ่งพอครับนี่ครับ ก็ กิ่งรองครับอันนี้เป็นกิ่งเมนไปครับผม นี่ดูกิ่งนี้ดีกว่ากิ่งบนอย่างเงี้ยไม่เอานะฮะ ตัดทิ้ง กิ่งล่างไม่เอานะครับ เราจะเอาแต่กิ่งด้านข้างนะครับนะ กิ่งข้างหรือแบบ ข้างยกหรือข้างล่างนะครับก็เป็นกิ่งอย่างนี้ เอาไว้แบบนี้นะครับ2กิ่งพอนะครับผมดูกิ่งนี้นะมีกิ่งล่างอย่างเงี้ยไม่เอานะครับตัดทิ้ง ไม่เอาครับทิ้งครับ เก็บไว้2กิ่งอย่างนี้พอนะครับนี่เก็บไว้2กิ่ง ครับ ก็มาลองเลือกเอาว่าจะเอากิ่งไหนเป็นกิ่งหลักกิ่งไหนเป็นกิ่งรองนะครับผม ผมจะเอากิ่งนี้เป็นกิ่งหลักนะครับก็ตัดกิ่งนี้ นะครับ เบรกกิ่งนี้เอาไว้อันนี้ก็เป็นกิ่งหลักเป็นกิ่งรองไปโอเค ไม่เอานะฮะ กิ่งนี้ก็แตกมา3ครับเอากิ่งกลางออกนะครับเพราะมันตั้งขึ้นนะครับเราต้องการกิ่งข้างที่ตั้งขึ้นเล็กน้อยพอนะครับนี่เราจะได้2กิ่งนี้ นะครับ ครับกิ่งนี้กดลงได้นะครับก็เอาเป็นกิ่งเมนครับกิ่งนี้ตั้งขึ้นก็เป็นกิ่งรองไปนะครับผมนี่ ครับ ด้านหลังนี่ไม่เกี่ยว ดูกิ่งนี้ กิ่งด้านล่างอย่างเงี้ยตัดทิ้งครับผม ตัดทิ้งครับผม มี3กิ่งนะครับแต่กิ่งนี้โตไปแล้วครับเป็นกิ่งรองก็ไม่สวยตัดทิ้งฮะนี่ เอากิ่งเล็กนี้เป็นกิ่งรองนะครับอันนี้เป็นกิ่งหลัก โอเคก็ได้แล้ว ต่อมามาดูกิ่งนี้ อันนี้กิ่งนี้อยู่ด้านล่างนะครับเนี่ย ตัดทิ้งครับ กิ่งนี้ตั้งก็เป็นกิ่งรองครับอันนี้ก็เป็นกิ่งหลักไปนะครับ ดูขนาดกับตรงนี้พอๆกันก็ตัดได้เลยครับ นะครับ เรากิ่งด้านบนกันบ้างนะครับผม อันนี้ก็เป็นกิ่งหน้านะครับผมดูก่อนนะครับ ผมเลือกกิ่งใน ตรงนี้ไปเป็นกิ่งข้างกิ่งหลัง ข้างนี้ไม่เอานะครับนี่เยอะไป กิ่งเยอะก็ไม่ดีนะครับผม ขี้เกียจทำ ครับ ครบละ นี่ตัดรอก่อนนะครับอย่างนี้ก็ตัดรอครับ นี่เป็นเมนโอเคนะครับ เดี๋ยวเข้าลวดไวๆให้ดูเลยนะครับผม เข้าไวๆ ฝากนะครับฝากแล้วก็หมุนเลยฮะพันนะครับ เข้าไปกิ่งหลักนะครับนี่ กิ่งหลักยังเล็กอยู่ปล่อยนะครับผม กิ่งรองเข้าได้แล้วนะครับ2กิ่งก็เข้าได้เลยครับ เข้าคู่นะครับเข้าคู่ครับมี2กิ่งเข้าคู่ ครับ ฝากลวดเอาไว้พันนะครับ กดกิ่ง หลักกิ่งเมนนะครับนี่ ครับตัดนะครับผม เข้าลวดไม่ยากนะครับผมเราใช้เข้าทีละนิดทีละหน่อยเองครับไม่ได้เข้าเยอะนะครับ จะเป็นทรงบุมก็เข้าทั้งต้นนะครับ อันนี้ก็เข้ากิ่งรอง ครับผม กิ่งหลังใหญ่หน่อยนึงเป็นเบอร์3ครับผม เบอร์3ก็ เกาะเอาไว้แล้วครับเกาะ พันนะครับ พันนะครับ นะครับ กดลงนะครับเลยครับตรงนี้ ครับเอาลวดไปเกาะไว้ก่อน แล้วก็พันนะครับ นะครับประมาณนี้ ครับ ก็เข้าเป็นสเต็ปไปนะครับนี่ ครับ ปกติผมเข้าไวอยู่นะครับ <laughs> ก็เข้าประจำนะครับ ก็ไม่ได้เน้นความสวยงามเท่าไหร่ <laughs> เน้นที่มันอยู่หรือไม่อยู่นะครับผม เข้าแล้วมันจะดีดกลับไหมนะครับ ก็ เทคนิคพวกเข้าลวดก็ต้องเรียนรู้นะครับผม บางคนไม่ยอมเข้าลวดเพราะกลัว ไม่รู้กลัวอะไร <laughs> ผมว่ามันก็ทำง่ายอยู่นะครับ ครับ พวกนี้คือเทคนิคการต่อลวดนะครับผม บางคนต่อลวดไม่เป็นนะครับ ทำให้กิ่งหักได้นะครับเสียของ เพราะมันไม่อยู่นะครับต้องมีเทคนิค ครับ เทคนิคการเข้าลวดผมสอนพื้นฐานไปแล้วนะครับส่วนใคร ไม่เข้าใจอะไรตรงไหนก็ ทักเข้ามาถามผมได้นะครับ ผมจะเข้าแบบนี้ก่อนนะครับแล้วมาดูสัดส่วนนะครับว่าเฮ้ยสัดส่วนมัน สัดส่วนกิ่งหลัก มัน พอดีไหมถ้าพอดีเราก็ตัดเลยแต่ถ้ายังไม่พอดีก็ปล่อยให้โตไปก่อนนะครับ เดี๋ยวครับนะครับ ครับเรื่องของสัดส่วนนะครับ ผมได้บอกไปแล้วนะครับกับในคลิปเรื่องของการ ทำรายละเอียดนะครับ แต่มันไม่ได้ตายตัวนะครับคือเราพลิกแพลงได้ตามไม้นะครับผมไม้มันไม่ได้ตามใจเราขนาดนั้นนะครับผมก็สัดส่วนเรื่องอะไรแล้วก็เอาแค่ดูเหมาะสมไม่ดูน่าเกลียดนะครับไม่บวมจนเสียไม้เสียทรงไม้เสีย รูปทรงนะครับไม้เสียสัดส่วน ที่สวยไปนะครับผม ชวนชมเป็นไม้ตัวไวผมนึงก็จะเผื่อสัดส่วนไว้นิดหน่อยนะครับผม ครับเสร็จแล้วนะครับต้นนี้นะครับผมเนี่ยมาดูนะครับผมนี่ สวยๆเลย ครับนี่ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ปล่อยให้โตไปก่อนนะครับสัดส่วนยังไม่ได้ก็ปล่อยให้โตไปนะครับผม พวกแผลนะครับแห้งๆนะครับ เสร็จแล้วก็ทายานะครับผม เดี๋ยวค่อยทา นะครับ ครับมาเดี๋ยวหมุนให้ดูเนาะ รอบๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับผม นี่กิ่งหลังนะครับผม กิ่งรองนะครับกิ่งรองพวกนี้ก็จะกลายเป็นพุ่มฝั่งนี้ด้านหลังนะครับ ครับผม นะครับ เมย์จะเอียงๆมาด้านหน้านะครับเนี่ย ครับ เอียงมานิดนึงครับ นี่ครับผม คัดกิ่งแล้วก็ดูโปร่งสบายดีครับอันนี้เราได้กิ่งรองแค่1กิ่งอยู่เลยนะครับ ถ้าได้สัก 2-3 กิ่งนะครับมันจะเริ่มแน่นเป็นพุ่มแล้วนะครับ พอกิ่งรองแล้วก็จะ ได้ไปกิ่งย่อยนะครับ รอบหน้าน่าจะได้เป็นกิ่งย่อยแล้วครับกิ่งรองน่าจะครบแล้วรอบหน้าแล้วก็กิ่งย่อย แล้วกิ่งรายละเอียดนะครับ สำหรับไม้ชุดนี้นะครับผม น่าจะต้องไปทำการเปลี่ยนดินแล้วนะครับผม เพราะว่าน่าจะ หมดดินกินเต็มกระถางด้วยต้องจัดรากครับเดี๋ยวรากเสียครับผม เดี๋ยวพอ สักพักนะครับสัก ไม่เกิน2 อาทิตย์ครับต้องถอนเปลี่ยนดินแล้วนะครับ เปลี่ยนช่วงหน้าฝนนะครับมันจะได้ไม่โตไว <laughs> แต่เสี่ยงเน่านะครับจริงๆต้องเปลี่ยนก่อนหน้าฝนนะครับแต่ผมเป็นช่วงหน้าฝนเพราะว่าไม่มีเวลา <laughs> ครับ ทำตามไม้ครับไม้มันพร้อมทำตอนไหนก็ทำตอนนั้นนะครับนะครับตัวนี้ก็โอเคนะสวยนะครับต้นนี้ครับก็ จบไปนะครับผมกับ เทคนิคการคัดกิ่งนะครับEP นี้ก็น่าจะได้แค่กิ่งรองนะครับผมกิ่งหลักกิ่งรองไปก่อนครับรอบหน้าเราก็มาเพิ่มกิ่งย่อยกันนะครับแล้วก็กิ่งรายละเอียดก็น่าจะคลิปอื่นคลิป ต่อไปนะครับผม หวังว่าคงจะมีความรู้นะครับผมเกี่ยวกับ การคัดกิ่งนะครับ คัดกิ่งเข้าลวดนะครับไม่ยากครับผม นะครับ ก็ ถ้าเข้าใจเรื่องกิ่งเรื่องนี้ก็ง่ายแล้วครับผมก็กลับไปดู คลิปเก่าที่ผมทำเอาไว้นะครับเป็นเกี่ยวกับการ สร้างรายละเอียดกิ่งนะครับผมอันนั้นเป็นภาพวาดนะครับภาพเขียน ครับก็จะได้ เข้าใจง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ค่อยมาดูคลิป ไม้ทำไม้สดแบบนี้นะครับผม คลิปนั้นน่าจะ ลงไว้นานนะคลิปปีที่แล้วนะครับผมว่ามันจะ มีประโยชน์อยู่แล้วครับได้ความรู้อยู่ครับผม ส่วนข้องใจอะไรก็ทักมาถามผมได้ใน Facebook ตั้ม โคราชนะครับผม ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับผมใครอยากสร้างชวนชมบอนไซนะครับผมหรือไม้บอนไซนะตัวอื่นๆเดี๋ยวผมเอา มาสร้างให้ดูนะครับผม ครับผมก็ EP นี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ